สวัสดีพี่น้องมาเด้อค่ะ กินอ่อมขมเครื่องในค่ะ อ่อมขมเครื่องในยั่วๆพุ่นแล้วเห็นบ่จ้า อ่อมขมเครื่องในงัวยั่วๆแซ่บๆเลิศๆโจ๊ะโจ๊ะค่ะพี่น้องโจ๊ะโจ๊ะ ฮ้อนๆกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆมื้อนี้โซตายโซตายค่ะ อืมซูมเห็นบ่เนี่ย แป๊บ แป๊บ ตัก ตั้งผ้าพี่น้องบ่เว้าหลายอย่าห้า มาไหมมาค่ะ โอ้ยเข่าเตือยอีกแล้ว เอาถุงปิดไว้ลืม อืม โอ้ยแซ่บพี่น้อง อ่อมขมขม น้องพรน้องพรพรจ้าพร แซ่บบ่มีวาเลย สุดยอด สามสิบกีบ อืม สามสิบกีบขั้นแค่หน้า สามพันลืบ แล้วแต่เอิญเนาะพี่น้อง ห่อนคักห่อนแน่ ตับ อืม ข้าวก็ฮ้อน อ่อมขมก็ฮ้อน ผมก็เพิ่งยืดเสร็จ เพิ่งยืดเสร็จแล้วใหม่ๆ มื้อนี้ใช้เวลากับการเฮ็ดผมเจ้าของ เมนูเครื่องในเนี่ย คันเฮ็ดบ่สะอาด ทั้งคาวทั้งสาบทั้งสาก อืมก้อยขมต้มแซ่บเนาะ เมนูต่อไป โดนๆเขาจังสิเอาอัน เครื่องในงัวมาขายเทื่อนึงพี่น้อง แถวบ้านแม่น้อยขายยาก อืมทั้งกินทั้งฮ้อนเหือดแตกวับๆ ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนจนได้ซื้อพัดลมเพิ่ม ซื้อไปใส่ห้องนอนให้พ่อใหญ่พร้อม ปีนี้ฮ้อนคัก โอ้ยแซ่บแซ่บ แม่น้อยมักกินนั่น กินอ่อมกินแกงแบบผักบ่ให้บ่ให้เละหั้นนะ ผักพอดาดๆจั่งซี้ กินแล้วแซ่บ เวลาเราเคี้ยวลงไปมันจะกรุบกรุบ เอ้ยพี่น้องเอ้ย จะกินทั้งไห้ทั้งน้ำมูกไหล ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด <coughs> แซ่บโพดโพ อืม ปวด คุณนะลูกโดด อืม จัดลูกโดดเสีย ที่สุดของชีวิต ได้กินของแซ่บนานๆกินข้าวเหนียวเท่านึงดอกพี่น้องบ่ได้กินซุมื้อ คันกินข้าวเจ้ามันบ่เข้ากันเนาะ อืม อ่อมเนี่ยขมอำลำ ใส่ผักแพรวโอ้ยมันก็สุดยอดเท่านั้นแหละ คือฮอดพัดลมเย็นๆเด้ ทั้งกินทั้งอย่างตายออก ลมอยู่แต่หันเอาพี่น้อง เอาฝนมาตก มีอยู่ปีหนึ่ง ฮ้อนหน้าฮ้อนสวีเดนพัดลมขาดตลาดบ่มีขาย ปีนี้แม่น้อยซื้อก่อนเลย เพราะมันฮ้อนแห้ง สงสารพ่อใหญ่ ไป โอ้ยแซ่บคม โอ้ยพี่น้องเอ้ย คำสุดท้ายแม่น้อยสิซื้อไปกินในห้องนอนกับพ่อไว้เปียกหมดแล้วนี่ ว่าเดี๋ยวเครื่องกระเพาะอยู่ ไปต่อบ่ได้ ใหญ่มองกินข้าวกันเดี๋ยวรักใจใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ